อยู่วิคอมปี 4 จุฬาเลยอยากพาทุกคนไปดูทุกภาควิชาของจุฬาถึงแม้จะพาไปดูไม่ครบหรือเปล่า แล้วก็บางภาควิชาใช้เป็นชื่อตึกแทน แต่ว่า คิดว่าครบแล้ว ครบถ้วนที่สุดแล้ว ฉะนั้นไปดูนะครับทุกคน เจ้าแรกครับผม ชู2นิ้วให้กับฟิสิกส์1ครับผม ให้เป็นของฝากสำหรับภาควิชาฟิสิกส์นะครับผม มากันต่อเลยครับ 2ภาควิชาครับ ภาควิชาจุลชีววิทยาและภาควิชาเทคโนโลยีทางอาหารครับผมอยู่ในตึกนี้นี่เอง ซึ่งเป็นถือว่าไปอยู่ตึกเดียวกันนะเป็นเพื่อนบ้านกับ ภาควิชาของผมเลย เดินแค่นิดเดียวเดี๋ยวก็เห็นป้ายภาควิชาของผมที่ใหญ่โตและงดงาม สวยงามอลังการมหัศจรรย์ แล้วก็ดีที่สุด ที่เคยมีมา นั่นก็คือภาควิชาคณิตศาสตร์ และวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับผม เฉพาะวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับผม ผมเอง มาที่ตึกไม่ใกล้ไม่ไกลซึ่งผมไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าเขาชื่อตึกอะไร แล้วก็ป้ายนี้ สีเงินโดนแสงส่องมาแล้ว นั่นก็คือภาควิชา สิ่งแวดล้อม น่าจะใช่ครับ สิ่งแวดล้อมครับผม ตอนภาคผมก็ลืม หันมาใกล้ๆครับผมกับตึกเคมี2ครับผม ขอใช้แทนชื่อภาควิชาเคมีแล้วกันครับผม เดินไปต่อครับตรงนี้เคยจำได้เพราะว่าช่วงพิพิธภัณฑ์กลางคืนเนี่ยจะเห็นบ่อยๆครับผม แต่ก็ลืมไปแล้วว่าเขาชื่ออะไรกัน ป้ายแรกครับผม ภาควิชาเทคโนโลยีทางภาพและการพิมพ์ครับผม ป้ายที่2ครับผม ภาควิชาวัสดุศาสตร์ครับผม ขอมาถ่ายกับชีววิทยา1ครับผม ใช้ชื่อตึกแทนชื่อภาค แต่เหมือนเดี๋ยวผมจะเจอชื่อภาคเขาจะเป็นป้ายเล็กๆนะ อันนี้อยู่ตรงข้ามตึกแถบเลยครับผม แต่ผมไม่เคยรู้เลยว่าเขาคือภาค เคมีเทคนิค เพราะว่าไม่เคยอ่านตัวอักษรด้วยซ้ำ เยี่ยมอยู่มา4ปี มีปัญหาในการเอานิ้วชี้หาป้ายครับกับการหันกล้อง เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆกัน ชีววิทยาครับผม รู้ว่าเขาอยู่ชั้น1ชั้น2แต่ว่าหาป้ายเต็มไม่เจอ อ้าว เรามาดูกันที่พิพิธภัณฑ์ของพืชมีชีวิตครับผม ภาควิชาพฤกษศาสตร์ ตอนแรกว่าจะเอาแค่นี้แหละ ถือว่าเป็นป้ายของภาควิชาพฤกษศาสตร์ แต่ว่าเราต้องเข้าไปดูให้ชัดกว่านี้ครับผม ตรงนี้คือ ไอ้ตรงถนนเส้นนี้เนี่ย ผมไม่เคยเดินเลย4 ปีนั่นนี่คือวันแรกที่ผมไปเดินดูมา แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตรงนั้นเขามีใครอยู่บ้าง ในที่สุดผมก็เจอภาควิชาพฤกษศาสตร์และนี่ก็คือตึกที่ผมเดินเข้ามาครั้งแรก ใช่ครับผมอยู่4 ปีผมไม่เคยเดินเข้ามาตรงนี้ จริงๆผมเพิ่งรู้ด้วยว่าตรงนั้นอะสามารถเดินทะลุมาแล้วอยู่มาโผล่ธรณีสะดุดผมสะดุดล้มอีก
ไดโนแฮ
พูดไปแล้วก็มาเจอกับ T-Rex แล้วก็เทอราโนดอน ของภาควิชาธรณีวิทยาครับผม ภาควิชา วิทยาศาสตร์ทางทะเลจริงๆตอนแรกผมจะถ่ายกับตรงถังสีฟ้าๆข้างล่าง อันนี้ขึ้นลิฟต์มาต่อครับผมจากภาควิชา ทางทะเลครับผมขึ้นมาไปหาใครครับผม มาหาอันสุดท้ายของเราแล้วครับผมภาควิชาชีวเคมีถ้าอยากดูของคณะไหนภาคไหนหรือว่าให้เข้าไปส่องเพิ่มก็บอกหรืออยากได้ข้อมูลวิทยาอันไหนบอกได้เลย